เนื่องจากว่าในวันนี้นะครับสำนักงานปปช.นะครับ ได้รับเรื่อง ร้องเรียนมานะครับ ว่า มีการก่อสร้าง บริเวณฝายนะครับ มีการก่อสร้างแล้วก็มีการปล่อยทิ้งร้าง ไม่มีการใช้ประโยชน์นะครับ ซึ่งวันนี้สำนักงานปปช.เนี่ยก็ได้มาตรวจดู โดยได้มีการนำพานะครับมีการพาในส่วนของโยธาธิการท่านผอ.นะครับโยธาธิการจังหวัด มุกดาหารเข้ามาร่วมตรวจสอบด้วยนะครับ โครงการนี้มันสืบเนื่องมาจากได้มีการร้องเรียนตั้งแต่ปีที่แล้ว นะครับว่ามีการดำเนินการทำโครงการแล้วเนี่ย แล้วก็ไม่มีการใช้ประโยชน์นะครับซึ่งในส่วนของโยธาธิการจังหวัดเนี่ย ได้เห็น นะครับ ว่าโครงการนี้ มันสามารถพัฒนาต่อไปได้นะครับก็เลยจึงได้มีการของงบประมาณ ไปที่จังหวัดเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อที่จะทำการปรับปรุง แก้ไขนะครับโครงการนี้ให้สามารถกลับมาใช้ประโยชน์ได้นะครับโดยได้มีการของงบประมาณไปทางจังหวัด ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับแล้วก็ได้รับงบประมาณ มาเรียบร้อยแล้วปัจจุบันเนี่ยอยู่ระหว่างการจัดทำ TOR นะครับ แล้วก็จัดทำแบบรูปรายการนะครับเพื่อที่จะดำเนินการติดจ้างแล้วก็จะทำให้สถานที่แห่งนี้นะครับ กลับมาใช้ประโยชน์ได้นะครับแล้วก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับที่สำคัญของจังหวัดมุกดาหารได้ นะครับ
เท่าที่มาเห็นพื้นที่เนี่ยแสดงว่าพื้นที่ตรงนี้สามารถที่จะพัฒนาไปสู่แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดได้ใช่ไหมครับ
เป็นแนวนะเท่าที่ทราบนะครับเท่าที่สอบถาม โยธาธิการจังหวัดนะครับ ทราบว่าท่านได้มีการนำเรียนกับท่านผู้ว่าเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วท่านผู้ว่าก็มีแนวนโยบายว่าจะทำให้บริเวณทั้ง5จุด นะครับที่มีการปรับปรุงเนี่ย มาเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญ แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดมุกดาหารครับ
แล้วในส่วนหนึ่งของกระแสที่มีการพูดถึงว่าสิ่งที่มีการก่อสร้างมาแล้วเนี่ยมันสร้างความเสียหายหรือว่าทำไปแล้วมันไม่ก่อให้เกิดประโยชน์นะฮะตรงนี้ท่านมองยังไงครับ
คืออย่างนี้ครับ ในส่วนของโครงการก่อสร้างนะครับที่มีการก่อสร้างมาแล้วมันไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้เนี่ย สาเหตุหนึ่งมันเกิดมาจากกรณีที่พอเรามีการก่อสร้างโครงการขึ้นมาแล้วเนี่ย เราไม่ได้มีการตั้งงบประมาณในเรื่องของการดูแล แล้วก็บำรุงรักษาไว้ อย่างเช่นโครงการนี้มีการก่อสร้างขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าในส่วนของการตั้งงบประมาณในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของไฟฟ้า นะครับแล้วก็การบำรุงรักษาไม่มีการตั้งงบประมาณไว้นะครับ ก็เลยเป็นสาเหตุให้โครงการที่มีการก่อสร้างมาเนี่ย มันมีการถูกทิ้งร้างนะครับ พอถูกทิ้งร้างเสร็จปุ๊บเนี่ย ทำให้ประชาชน ไม่กล้าที่จะเข้ามาใช้ประโยชน์นะครับก็เลยเป็นสาเหตุที่เกิด จนถึงปัจจุบันนี้ครับ
ในส่วนของปปช.ต้องดำเนินการยังไงไหมครับท่านครับ
ต้องขอเรียนชี้แจงอย่างนี้นะครับว่า โครงการนี้ ทางสตงเนี่ยประจำจังหวัดมุกดาหารเนี่ย ได้มีการลงพื้นที่นะครับแล้วก็ตรวจสอบในเรื่องของการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง เรียบร้อยแล้วนะครับโดยทางสตงเนี่ยได้มีความเห็น ว่าโครงการนี้มี บางส่วนที่มันมีการก่อสร้าง บกพร่องนะครับไม่ถูกต้องบ้างนะครับแต่ซึ่งในส่วนตรงนี้ได้มีการแจ้งให้กับทางผู้รับจ้าง ดำเนินการแก้ไขอยู่ในระยะเวลาประกัน สัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับนี้ในขณะนั้นเนี่ยสตงได้มีการท้วงติงนะครับว่า โครงการนี้มันไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับเพราะเนื่องจากว่าสภาพพื้นที่เนี่ยมันอาจจะอยู่ห่างไกล นะครับแต่อย่างไรก็แล้วตามนะครับการที่จะใช้ประโยชน์ได้หรือไม่ได้เนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับประชาชนทั่วไปด้วยนะครับว่า จะทำให้สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ สำคัญหรือเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดมุกดาหารได้อย่างไรนะครับ
ครับสุดท้ายฝากถึงพี่น้องประชาชนด้วยครับในเรื่องของการทำงานของทางปปช.
ครับ ในเรื่องของสำนักงานปปชนะครับคือสำนักงานปปชเนี่ยไม่ได้นิ่งดูดายนะครับว่าเมื่อมีการร้องเรียนแล้วเนี่ยสำนักงานปปชจะไม่ดำเนินการนะครับสำหรับในส่วนของสำนักงานปปชเนี่ยเราได้มีการตรวจสอบโครงการนี้ มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแล้วเราก็ได้มีการติดตามทวงถามในเรื่องของ การดำเนินการ ปรับปรุงโครงการนี้มาโดยตลอดนะครับจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ย เรื่องร้องเรียนนี้กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งจากการประสานงานกับโยธาธิการเนี่ย โยธาธิการพอทราบปัญหาตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย โยธาธิการเนี่ยก็ได้มีการ ดำเนินการของงบประมาณนะครับเพื่อดำเนินการปรับปรุงโครงการนี้ ให้สามารถกลับมาใช้งานได้ นะครับแล้วก็ให้ประชาชนสามารถใช้ประโยชน์ได้ เหมือนเดิมนะครับ ทางโยธาเนี่ยเขามีการดำเนินการมาโดยตลอด นะครับแต่ว่า ไม่ทราบเพราะเหตุใดว่าโครงการนี้มันถึงกลับมามีเรื่องร้องเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เลยเป็นเหตุให้ทางปปชเนี่ยต้องลงมาติดตามอีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับ